เก้า มหาเทวีมเหสีแห่งเก้าพญานาคราช อุปนิสัยและบุคลิกแต่ละองค์เป็นอย่างไรบ้างไปดูกันค่ะ หนึ่ง พระนางอุสาอนันตวดีเทวี พระนางเป็นพญานาคินีประจำองค์พระแม่ลักษมีเทวี ทรงเป็นนาควรนาชั้นสูงสีเขียวมรกตทรงมีเก้าเศียร เกล็ดเศียรและหางสีทอง สอง พระนางศรีนัทนพเทวี ทรงขึ้นปรกเศียรองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นผู้เปี่ยมไปด้วยพระเมตตา แม้จะมีวาจาที่ดุดัน ไม่เกรงกลัวผู้ใด ทรงเป็นเทวนาคีที่อาวุโสที่สุด สาม พระนางทองคำศรีปางตาล พระนามของพระนางก็บ่งบอกว่า ท่านทรงเป็นเศรษฐีนี หรือเถ้าแก่เนี้ยนั่นเอง พระนางเป็นพระมเหสีของพญาภุชงค์นาคราช ทรงมีบารมีมาก ทรงเป็นที่รักของเหล่านาคทั้งหลาย และเป็นที่เคารพของเหล่ามนุษย์ด้วย สี่ พระนางศรีปทุมมาเทวี เป็นที่รักยิ่งของนาคและมนุษย์ ท่านทรงเป็นนาคราชสายบริสุทธิ์ ทรงมีพระสินโฉมงดงาม และเก่งกล้าในทางการรบ